ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวตัดผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่างแบงค์ First Cut Barbershop นะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆวันนี้เราก็ยังอยู่คอนเทนต์นะครับผมสอนช่างใหม่ให้เป็นมืออาชีพนะครับผม EP 3 นะครับผม วันนี้นะครับ EP 3 เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการขึ้นทรงนะครับผมการขึ้นทรง ด้วยเบอร์ 2 นะครับหลังจาก EP ที่แล้วที่เราแบ่งช่อผมไปเรียบร้อยนะครับผม EP 2 นะครับ EP นี้จะมาสอนวิธีการขึ้นทรงนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะไถด้วยเบอร์ 2 นะครับ เนี่ยครับผมแบ่งเส้นให้สะอาดนะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปนะครับผม นะครับก็จะขึ้นด้วยเบอร์ 2 นะครับไถขึ้นไป 45 องศานะครับ แล้วก็ใช้หวีกดลงช่วยนะครับผมถ้าไม่ใช้หวีนะครับผมมันก็จะหนีนะครับผมมันก็จะหนีขึ้นบนเราก็จะไม่สามารถ ตัดได้หมดนะครับ นี่ครับผมต้องใช้หวีกดช่วยนะครับผมลองไปหัดดูนะครับผมสำหรับช่างใหม่กดผิดกดถูกนะครับผมอันดับแรกก็ทดลองไปก่อนนะครับผมพยายามอย่ากด เอาหวีกดเกินไปจนแบบว่ามันแหว่งได้นะครับผม ต้องระวังด้วยค่อยๆกดแค่ประคองเฉยๆนะครับ ผมนะครับผมเคยขึ้นทรงด้วยเบอร์3เบอร์1เบอร์ 1.5 เบอร์นู่นเบอร์นี่มาหมดแล้ว โดยส่วนตัวผมนะอันดับแรกโดย <laughs> ขออภัยนะครับด้วยส่วนตัวผมนะครับผมอันดับแรกก็คือ เบอร์2เนี่ยจะขึ้นทรงนะครับผมเป็นเบอร์ที่ขึ้นทรงที่โอเคที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับผมนะครับผมถ้าผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้คือเทคนิคของผมนะครับผมหลายคนก็จะเห็นว่าผลที่ออกมามันจะเป็นแบบประมาณ ไหนนะครับผม เนี่ยครับผมไถสองข้างนะครับผมขึ้นไปด้วย45องศา เราจะขึ้นโครงให้มันเป็นรูปร่างไว้ก่อนนะครับผมด้านล่างไถแนบนะครับผมพอไถแนบด้านล่างพอขึ้นไปข้างบนค่อยๆเหินขึ้นเหินขึ้นนะครับผมไม่ใช่ว่าไถตามรูปหนังศีรษะไปเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมถ้าทำแบบนั้นมันจะผมแหว่งได้นะครับ นะเห็นไหมครับดูตามวิดีโอได้เลยนะครับ ไถขึ้นทรงประมาณนี้ขึ้นรูปขึ้นล่างไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีเก็บของในรูปแบบของเราอีกนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านหลังนะครับผมสังเกตด้านหลังนะครับผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับผมบางคน ลูกค้านะผมลูกค้าบางคนเนี่ยชอบแบบประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนสั่งโอ้เอาแค่นี้เลยครับพี่อะไรเงี้ยมีนะครับผม ลูกค้าชอบประมาณนี้ นี่นะครับผมขึ้นทรงก็จะแบบประมาณนี้นะครับผมตามที่ผมบอกเลยนะครับผม ย้ำว่าขึ้นด้วยเบอร์2นะครับ นี่นะครับผมผลงานที่ออกมาการขึ้นทรงนะครับผมมันจะยังไม่สวยมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่มันจะเป็นรูปลักษณะแบบประมาณนี้นะครับผมการขึ้นทรง นะครับผมให้เป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะโอเคขึ้นนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นเทคนิคการขึ้นทรงนะครับผม ต่อไป EP 4 นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ